ถ้ามีคนมาว่าเราว่าทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง หนูควรจะทำอย่างไรดีคะครูขาคำที่เขาว่าเราเนี่ยเราเจ็บอยู่ในหัวใจใช่ไหมคะจริงๆแล้วคำว่าเนี่ยมันไม่ได้เจ็บทางร่างกายหรือมันไม่ได้ทำให้เราพิกลพิการหรือเสียขาเสียสมองเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มันตอกย้ำเราวนๆซ้ำๆคือความเจ็บในหัวใจของเราวันนี้ถ้าเรารู้ว่าเราเจ็บเรารู้ว่าเราทุกข์ตรงไหนเราก็แค่ดับมันตรงนั้นเองค่ะนักเรียนวันนี้สิ่งที่ทำให้คุณไม่ไปไหนอาจจะเป็นเพราะว่าเราชอบรีลันเรื่องราวลบๆทุกๆค่ะแล้วทำให้เราไปต่อไม่ได้เองจริงๆแล้วถ้าเรามองอีกแบบนึงการที่เขาว่าเรามันก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราได้พัฒนาไม่ใช่หรอแต่กี่ครั้งกี่หนคะที่เราต้องมารีลันและตอกย้ำความเจ็บปวดว่าคนนั้นว่าเราคนนี้ว่าเราแล้วทำให้เราถอยหลังลงคลองค่ะถ้าคุณคิดจะรีเพย์ความทุกข์นะคุณต้องตีความสุขเพิ่มขึ้นไปด้วยไม่ใช่ว่าอยู่แล้วจมอยู่กับทุกข์ตรงนั้นค่ะหลายๆครั้งหลายๆคนที่ครูได้พบกับลูกศิษย์ค่ะเรื่องดีเกิดขึ้นกับเขามากมายแต่เขาจำไม่ได้ค่ะเขาจดจำแต่เรื่องที่คนอื่นทำให้เขาเจ็บปวดซึ่งทำให้เขาถอยหลังลงคลองค่ะผลลัพธ์ช้าและมันก็จะเป็นอย่างที่คนอื่นเขาพูดค่ะเห็นไหมว่าเราไม่ได้เรื่องว่าเราทำอะไรไม่ได้นั่นเป็นเพราะเราเองต่างหากค่ะวันนี้เหตุที่เกิดมันมีเหตุและผลค่ะผลที่เกิดมันก็มาจากเหตุเหตุที่เกิดมันก็มาจากผลดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะให้เหตุและผลด้านดีมันเกิดขึ้นกับเราจงเป็นนักบวกทุกสถานการณ์และสร้างเหตุผลด้านดีให้กับตัวเราค่ะบางครั้งการติจากคนอื่นอาจจะเป็นการพัฒนาจุดยืนของเราที่จะยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมก็ได้ดังนั้นฝึกฝนค่ะครูเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ครอบครัวดูถูกนะคะว่าไม่มีทางได้ดียังไงก็ไม่มีทางได้ดีที่สุดปรากฏว่าครูเปลี่ยนแรงกดดันนั้นเป็นแรงผลักดันในชีวิตว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้นต้องขอบคุณคำดูถูกวันนั้นที่ทำให้ครูสิตาขึ้นมาร่ำรวยเป็นคนแรกของตระกูลในวันนี้ค่ะถ้าวันนี้ครูจมปักอยู่กับอดีตทุกๆคงจะไม่มีครูสิตาที่มาประสบความสำเร็จอยู่ในวันนี้ฝากถึงทุกคนค่ะลองปรับบวกจากหัวใจเราเอาทุกข์ที่มันเกิดในหัวใจเราออกค่ะและตีบวกว่าต่อไปเราจะสร้างชีวิตใหม่เขาดูถูกเราได้แต่เขาไม่สามารถทำนายอนาคตเราถูกค่ะด้วยรักจากใจจากครูสิตานะคะใครมาใหม่อยากเปลี่ยนชีวิตไปขอดูคลิปมหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะที่ www.teachersita.com เพจครูสิตาพรสวัสดิ์ปั้นเองได้หรือ YouTube ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเชื่อว่าทุกคนจะโชคดีค่ะตีบวกแล้วไปมีความสุขด้วยกันชีวิตใหม่เราสร้างง่ายนิดเดียวสวัสดีค่ะ